สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวบริการขนส่งจาก เคอรี่ เอ็กซ์เพรส นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบริการส่งของด่วน สะดวกรวดเร็วและน่าเชื่อถือนะคะ มาฟังกันทางนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่ต้องบอกเลยก็คือความรวดเร็วในการขนส่งของ เคอรี่ เอ็กซ์เพรส นะคะ อ่า Kerry มีชื่อเสียงในเรื่องการจัดส่งที่ตรงเวลาค่ะ แล้วก็รวดเร็วมาก จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะอ่าดิฉันเคยใช้บริการ Kerry ค่ะในการส่งพัสดุข้ามข้ามจังหวัดนะคะอ่าซึ่งใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นค่ะของการ อ่าของถึงมือถือผู้รับอย่างเรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่ชอบมากคือระบบการติดตามพัสดุค่ะ เคอรี่นะคะจะใช้งานง่ายมาก คุณสามารถเช็คพัสดุนะคะได้ตลอดเวลาเลยค่ะ มีเช็คผ่านเว็บไซต์ หรือว่าอาจจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ เพียงกรอกเลขพัสดุค่ะ ก็สามารถดูได้เลยค่ะว่าของที่เราฝากไปอะค่ะถึงไหนแล้ว แล้วก็จะมีการอัปเดตที่ชัดเจนและรายละเอียดนะคะทำให้เราไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องเกี่ยวกับพัสดุที่ส่งไปค่ะ ส่วนเรื่องคุณภาพการบริการนะคะ เคอรี่นะคะ Express มีบริอ่ามีมาตรฐานในการบริการที่ดีมากค่ะ ทั้งในเรื่องของการแพ็คสินค้าที่รัดกุมนะคะ แล้วก็อ่าพนักงานที่เป็นมืออาชีพค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีการรับประกันความเสียหายของพัสดุอีกด้วยค่ะ หากเกิดปัญหานะคะ ก็จะสามารถติดต่อและก็ขอเคลมได้ง่าย ๆ เลยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ การขนส่งกับ เคอรี่ เอ็กซ์เพรส นะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากค่ะสำหรับใครที่ต้องการความรวดเร็วและความน่าเชื่อถืออะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ส่งของพัสดุทั่วไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพัสดุสำคัญนะคะ ก็สามารถไว้ใจได้เลยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาบริการขนส่งนะคะ ที่ดีเยี่ยมอาอย่าง เคอรี่ เอ็กซ์เพรส นะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบรีวิวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ